สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง โอมูเล็ต Channel อีกแล้วนะครับนะ วันนี้นะครับมามาสองรายการนะครับ ให้ดูกันนะฮะ อะไรรายการแรกเป็นของหลวงปู่โต๊ะนะครับนะ เออรายการที่สองนะก็คือนะฮะ เป็น สมเด็จโตพรหมรังสีนะฮะ ใครเข้ามาแล้วนะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ฝาก Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องนะครับ นะครับอ่ะรุ่นแรกนะ เดี๋ยวผมขอเปิดหลวงปู่โต๊ะก่อนละกันนะครับ อ่ะมาดูกันนะครับว่าจะมีอะไรกันนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นรวยหมดหนี้นะฮะรุ่นรวยหมดหนี้นะ สร้างปีสองห้าห้าหกนะครับ ปลุกเสกที่วัดถ้ำสิงโตทองนะครับ จังหวัดราชบุรีเนาะปลุกเสกโดยหลวงพ่อดำนะฮะพระอาจารย์ดำนั่นเองนะครับ เป็นเจ้าวาดอยู่ที่วัดถ้ำสิงโตทองนะก็เป็นลูกศิษย์ของ ลูกศิษย์สายตรงของหลวงปู่โต๊ะนะครับ อ่ะเหรียญนี้โอ้โหเปิดมา อ่าเปิดมาเหรียญแรกนะครับ ลงยาพัดยศด้านหลังนะฮะ รายการที่สี่สิบห้านะครับ <coughs> น่าจะเป็นเนื้อขออภัยนะฮะ น่าจะเป็นเนื้ออะไรนี่ ออกมาดูกันโอ้โหนะสัตตะนะครับ ลงยาน้ำเงินนะครับลงยาขอบแดงนะครับ รุ่นรวยนะฮะ รุ่นรวยนะฮะ ชัดเจนไหมฮะ โอ้โหเอ๊ะเนื้ออะไรนะฮะเนื้อชนวนเหรอฮะ โอ้ชอช้างครับชนวนนะครับเนื้อชนวนนะฮะ นึกว่าสัตตะนะครับแล้วโอ้โหเลขครับนี่เลขโค้ดนะฮะ ดูชัดๆนะครับ เก้าเก้านะครับ แล้วก็ตอกภาษาจีนนะครับ รุ่นรวยหมดหนี้นะลงสีพัดยศนะฮะ ด้านหน้านะชนวนนะผิวลุ้งนะครับ โอ้โห สุดๆนะครับเหรียญนี้นะฮะ เอาไว้ทำหน้าปก <laughs> หน้าปกนะฮะ อ่าผ่านไปนะครับ ขอขอ ขอซีนก่อนนะครับ ลืมซีนนะฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวซีนเลยนะครับอากาศเข้าเดี๋ยวผิวพระจะเปลี่ยนสีนะฮะจริงๆก็ไม่ควรจะแกะออกจากซีนเนาะ ก็เป็นการ รักษาคงสภาพพระไว้นะครับให้ เก็บได้นานนะครับผิวจะได้สมมติโอ้ยิ่งเนื้อเงินนะครับถ้าโดนลมโดนอากาศโดนเหงื่อโดนมือนะจะดำทันทีนะฮะ ก็นี่สองชั้นเลยนะครับ <laughs> เป็นคน นะครับอ่ะ ลุ้นต่อไปนะครับรุ่นรวยหมดหนี้นะฮะ หลวงปู่โต๊ะนั่นเองนะครับ มาโอ้โหเพ้นครับงานเพ้นนะฮะ เลขอะไรครับนี่ดูฮะ เลขโค้ดนะครับ ไม่ชัดนะฮะสักครู่นะฮะโอ้โหเลขสามตัวเดียวนะครับ หลังพัดยศลงสีทองนะเพ้นนะดูข้างหน้าโอ้โหเป็นไงฮะ สวยๆนะครับ เหรียญนี้ว่าจะเก็บไว้เองนะเนี่ย ดูดูแววตานะครับ โอ้โหแววตา สองกล้องครับ โอ้โห ชัดเจนนะฮะ จมูกจมูกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับไม่มีรอยเลยนะครับ รุ่นรวยนะฮะ รุ่นรวยหมดหนี้นะครับ ใครสนใจก็ ดูกันนะเป็นรายการที่ เก้าสิบสี่นะ น่าจะเป็นพิเศษนะ เป็นรายการพิเศษของรุ่นนี้นะครับเป็นเพนนะฮะต่อมานะครับ ทองแดงนะครับ ทองแดงนะครับเลขโค้ดหนึ่งสี่ครับ โอ้ยขอบน้ำเงินลงยาน้ำเงินลงยาจีวรนะครับ อย่างนี้ก็ฉ่ำๆนะฮะ ผมว่ายายารุ่นนี้ทำสวยนะ จมูกก็สมบูรณ์นะฮะหน้านูน เหรียญสุดท้ายนะครับของรุ่นนี้นะครับ รวยหมดหนี้หลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่ก็ทองแดงโอ้โหแต่เลขโค้ดครับดู เลขโค้ดครับ หนึ่งร้อยครับนะสร้างหนึ่งร้อยเหรียญนะฮะ สร้างร้อยลังครับสร้างน้อยนะครับรุ่นนี้ ก็เหรียญที่หนึ่งร้อยนะครับยาม่วงนะครับ ยาม่วงนะฮะ เก็บได้เก็บนะครับกล่องนี้ก็เป็นหลุดเหมือนกล่องชนะจนนะ เหรียญนี้นะครับต่ออ่ะเดี๋ยว <laughs> ยังไม่ได้อธิบายนะฮะขออภัยด้วยนะครับ อ่าเป็นเหรียญรุ่นอ่ะ สมเด็จโตพรหมรังสีนะฮะ อ่ารุ่นเจริญพรนะครับแปดทิศนะครับ วาระสองสามสี่ปีชาตการนะครับก็คือจริงๆเนี้ยโหยเดี๋ยวของของวัดชัยโยนะครับบรวิหารนะครับ ก็คือวัดเกตชัยโยนั่นเองนะฮะ อ่าตำบลชัยโยนะอำเภอชัยโยนะจังหวัดอ่างทองนะบอกเหรียญนี้ไม่ได้สร้างมาสี่สิบปีนะ โอ้ทำทำสร้างได้ยากนะสมเด็จโตเนี่ยนะ เหรียญนี้โอ้โหเปิดมาเหรียญแรกนะครับ โอ้โห เดือดเดือดกันไปเลยนะฮะห่วงเชื่อมเงินนะครับ น่าจะทองแดงซาตินนะครับลงยาจีวรนะฮะ โอ้โหหน้าคมๆเลยนะเดี๋ยวดูดู ดูงานหลวงหลวงพ่อนะฮะ สมเด็จพระพุทธจารย์โตนะฮะ พรหมรังสีนะฮะ คาถาชินบัญชรนะฮะ โอ้โหข้างหลังยันสวยมากนะครับ เลขโค้ดครับหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งอะไรฮะ หนึ่งหนึ่งสี่นะครับ ห่วงเชื่อมเงินนะงานซาตินจะแบบจะเงาชัดนะครับผม ส่วนตัวนะผมชอบงานซาตินนะฮะ ใครชอบยังไงก็แล้วแต่สเปคถูกใจไปเลยนะอ่ะเหรียญต่อมานะครับ ก็สมเด็จโตพรหมรังสีเหมือนกันนะฮะ อ๋อเป็นยาม่วงนะครับน่าจะทองประธานเนาะสีอย่างนี้นะฮะ นั่นใช่นะฮะทอธงนะครับทองทองประธานซาตินนะครับเลขโค้ดนะครับยี่สิบห้าครับ นะครับ ไม้สองรุ่นนะเพราะว่าได้รุ่นมาอย่างละสี่เหรียญนะครับไม่ได้ เก็บอะไรมากมายนะฮะก็ ไว้ที่ชอบเนาะ ก็แต่เยอะใครสนใจก็มีแบ่งได้นะ <coughs> ติดต่อมากันได้นะอย่างใต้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 วิดีโอนะฮะ ผมได้ มีช่องทางการติดต่อมานะครับ รับประกันนะพระแท้แน่นอนพระใหม่แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ ส่งถึงมือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะฮะเพราะว่า ก็ได้แบ่งเช่าบูชาไป หลายคนแล้วนะฮะ ไม่มีไม่เคยมีปัญหานะครับนะ เชื่อใจกันได้นะฮะ ต่อมานะครับนี่โอ้โหนี่ก็ซาตินนะทองแดงซาตินนะครับเลขโค้ดแปดสิบสองครับ เลขโค้ดแปดสิบสองนะฮะ ถือว่าตอนนี้เป็นกระแสแรงเลยละฮะอันนี้เป็นเป็นเป็นกล่องกล่องธรรมดาเนาะโอ้โหถ้า ถ้าเป็นลังเขาเรียกว่าลังนำฤกษ์นะเป็นกล่องไม้นะเป็น กล่องสีเขียวนะครับรุ่นนี้นะกล่องสีเขียวนะ ปิดด่วนนะ รุ่นที่ สามพัน นะฮะโอ้โหไม่ไหวนะครับ แพงเกินนะฮะ ลังเป็นแสนนะโอ้โหอ้าว ทองแดงซาตินที่ไม่ธรรมดานะหน้ากากเงินนะครับ <laughs> หน้ากากเงินนะลงยาจีวรฉ่ำๆเลยนะฮะ หน้ากากเงินนี่แทบไม่อยากให้โดน โดนเลยนะครับลองดูกันนะครับ เหรียญสุดท้ายครับนะมาดูกันวันนี้ ฝากติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะฮะมาถึงท้ายๆแล้วนะขอบคุณมากท่านนะครับที่ติดตามกันนะแล้วก็ดูกันจนจบนะฮะ อันนี้ชนวนครับนะ เนื้อชนวนนะฮะมวลสารนะครับเลขโค้ดหกสิบแปดครับโอ้โหขาดหนึ่งไปตัวเดียวนะฮะเป็นหนึ่งหกแปดนะหกลกซิ่วนะฮะแต่หกแปดก็ใช้ได้นะฮะบางคนก็เล่นเล่นเบอร์หกแปดหกแปดเนาะหรือแปดหกหกแปดนะฮะ นี่นะครับ เลข ยัน ยันธงนะฮะ แท้แน่นอนครับโอ้โหดูผิวนะฮะ เรียกว่าแก่นะ ชนวนแก่ทองนะฮะ มวลสารนะโอ้โหข้างหน้านะต่อเก้ารอบด้วยครับ ต่อเก้ารอบนะฮะ ชนวนมวลสารต่อเก้ารอบนะครับ จมูกร้อยนะเนี่ยต่อหนึ่งเก้ารอบนะครับ เป็นรุ่นเจริญพรบนนะฮะขอบลงยาด้วยนะครับขอบก็จะลงเจริญพรด้วยนะครับ เดี๋ยวมาเปรียบเทียบกันดูแล้วกันนะ เอาไว้ทำคลิปนะฮะ สวยๆแจ่มๆนะฮะ ใครสนใจเหรียญไหนเนาะผมก็ทำไว้ได้หลายวิดีโอหลายคลิปแล้วนะอืมก็ลองดูแล้วกันนะครับ ใครสนใจอะไรยังไงก็ทักทายกันมาได้นะไม่ พูดคุยกันได้ครับไม่ซื้อไม่ว่านะครับนะ มาเลยนะครับ สวัสดีทุกท่านโอ้ยนี่หลวงหลวงหลวงปู่ลืมตานะฮะหลวงปู่โต๊ะลืมตาอันนี้ อ๋อก็ก็ลืมนะแต่เหมือนมองเหมือนมองไม่เห็นลูกตานะ นะครับมาขอบคุณมากเลยนะที่ติดตามกันนะฝากติดตามกันด้วยนะครับ นะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทิปคำคลิปดีๆออกมาเนาะ นะครับ ก็ เดี๋ยวพบกันใหม่ คลิปหน้านะครับนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านนะฮะ